นี่แหละจ้าพี่น้อง ทางขึ้นไปเก็บเห็ดเผาะ ทันได้ได้เห็ดเผาะอยู่เมื่อยแล้ว มื้อนี้เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่จ้า จ้า อุปกรณ์ สั้นคัก อันนี้ตีนภูเด้อจ้า ทางเข้ามากะว่าลำบากคักแล้ว ทางขึ้นภูก็แฮงลำบากไปอีก ฟังแต่เสียงเมื่อยแอดมินโลด ย่างนำก้นหมู่จ้า ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดเผาะก็คิดเบิ่งดีๆ เด้อ นี่แหละจ้า ป่าเห็ดเผาะ บ้านห้วยนา อำเภอปากชม จังหวัดเลยจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน มื้อนี้สิได้เห็ดเผาะหลายปานใด รอติดตามเบิ่งเด้อจ้า